สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทำทำไม The Diary กันอีกแล้วนะ คราวก่อนเราแจก planner กันไปแล้วใช่ไหมคราวนี้เราก็จะมาแจกสติกเกอร์กันบ้าง แต่ก่อนอื่นเราขอโปรโมทสติกเกอร์ไลน์ที่เราทำขายกันก่อนนะ ทุกคนพิมพ์คำว่า underscore shika underscore ก็จะเจอสติกเกอร์ไลน์ที่เราทำไว้นะ ตอนนี้สติกเกอร์ไลน์ของเราก็มีทั้งหมด สิบเอ็ด แบบนะ เราก็ทยอยทำมาเรื่อยๆเลย ถ้าใครสนใจก็อุดหนุนได้นะ อันนี้จะเป็นคอลเลกชันยูนิคอร์นพิงกุกับบูรุนะ สำหรับใครที่อยากหาสติกเกอร์มาใช้คู่กับแฟนนะ ส่วนสติกเกอร์คอลเลกชันนี้ก็จะเป็นน้องแมวเหมียวเหมียวนะ คนชอบกันเยอะมากๆเลย ลองเข้าไปดูกันได้นะ แล้วเซตสุดท้ายก็จะเป็นเซตสติกเกอร์ที่เราเอามาทำเป็น digital sticker ให้ทุกคนได้ใช้คู่กับ planner กันนะ ก็จะเป็นสติกเกอร์น้องหมีครอบครัว Brownie Family นะ ถ้าใครใช้แล้วชอบก็มาสนับสนุนสติกเกอร์ลายที่เราทำขายกันได้นะ รับรองว่ามีสติกเกอร์ใหม่ๆออกมาเพียบแน่นอน แล้วก็มาถึงส่วนของ digital sticker ที่เราทำแจกทุกคนกันบ้างนะ ก็กดเข้าไปในลิงก์แล้วกดที่เตรียมส่งออกนะทุกคน แล้วก็เข้าไปเปิดใน goodnote ได้เลย กดนำเข้าเป็นเอกสารใหม่แล้วก็เลือกที่ที่เราจะเซฟได้เลยนะ พอเซฟได้แล้วทุกคนก็จะมีสติกเกอร์น่ารักน่ารักขึ้นมาให้เลย วิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆเลยนะ ให้ไปกดที่วงกลมจุดๆ แล้วก็กดคัดลอก พอกดคัดลอกเสร็จเนี่ยก็ค่อยเอามาวางที่ Digital Planner ได้เลยนะ สติกเกอร์ทุกอันเรา crop มาให้หมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นวงๆแล้วก็ใช้ได้เลยนะทุกคน หรือถ้าใครจะเลือกเป็นรูปก็ให้มากดที่สติกเกอร์ที่จะเลือกได้เลยนะ แล้วก็กดคัดลอก เสร็จแล้วก็นำมาวางที่ที่เราจะไว้ได้เลย อย่างอันนี้เราก็ใช้ตกแต่งวันปีใหม่ แล้วก็เขียนข้อความน่ารักน่ารักประกอบด้วยนะ เป็นการเพิ่มความน่ารักสดใสให้กับ planner ของเรานะ ถ้าใครอยากให้ planner ดูน่ารักขึ้นก็ใช้สติกเกอร์ลองตกแต่งดูตามที่ตัวเองชอบได้เลย ส่วนอันถัดมาที่เราจะแนะนำก็คืออันที่มีสีสีด้านล่างนะ ทุกคนใช้เป็น Memo Pad ก็ได้นะ เพิ่มความน่ารักน่ารักก็ลองเขียนข้อความไปดู อย่างตัวอย่างของเราเราก็เขียนว่าเดือนนี้เราจะทำอะไรบ้างใช่ไหม ก็มีเราจะออกกำลังกายทุกวัน แล้วเราก็จะซักผ้าทุกวันศุกร์ด้วย สติกเกอร์ที่เราเอามาแจกก็ประมาณนี้นะทุกคน ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ